สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันทิดาชาแนลนะคะ สวัสดีเสาร์อ่าวันที่หกค่ะพี่น้องค่ะเมื่อแรงก็สิได้รับชมกันแล้วนะคะ มาม่วนมาซื้อนำกันค่ะพี่น้องค่ะเบิร์ดสุผู้สุคนนะคะ ใครที่เข้าไปรอในกลุ่มแล้วนะคะ โอ้เมื่อคืนนี้ก็ได้เบิ่งอ่าน้ำจิ้มไปแล้วนะคะแบบว่าโอ้ม่วนหลายนะคะ บางทีอาจจะอาจจะม่วนกว่า มือแสดงอีกต่างหากนะคะ แล้วก็มีนะคะของมาเซอร์ไพรส์นะคะ นี่ป้าด เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดมาให้นะคะนะคะ เป็นรูปที่มีถ่ายคู่กับอาจารย์สมจิตบัวทองนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เอฟ ซี อันถามนานิ้งว่าอัน เอฟ ซี ทางประเทศว่าซั่นค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้รู้ชื่อเพิ่นนะคะ เดี๋ยวนาจะสอบถามมันอีกเบิ่งนะคะ ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตานะคะ ที่เอ็นดูนะคะน้องหมีแล้วก็มีของน้องหมีของอ่าน้าหนิงแล้วก็ของน้องเต้ยนะคะ ต้องขอบพระคุณด้วยนะคะอ่าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ แบบว่ารูปแบบน่ารักมากเลยค่ะพี่น้องก็ทำมาให้อย่างดีเลยนะคะหอมแล้วก็ส่งมาให้นะคะบ่ว่าสิเป็นอ่าหลายๆท่านนะคะ ที่ทักมาให้กำลังใจนะคะ ถึงจะไม่มีอะไรให้แต่ก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะบ่ว่าสิเป็นเอ่อเขามาชมคลิปหรือว่าเขาไปติดตามในเพจในเอ่อ เฟซบุ๊กจั่งซี้นะคะ เขาไปให้กำลังใจวันนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ พี่น้องค่ะที่ เอฟ ซี บ้านเสียงทองฟินแลนด์นะคะเมตตาแล้วก็เอ็นดูนะคะไม่มีเสมอมานะคะ พี่น้องค่ะจักหน่อยก็สิลงไปซ้อมแล้วค่ะ ไปเบิ่งว่าอ่ามื้อนี้เราสิเฮ็ดอิหยังกันแหน่นะคะ ก่อนที่จะอ่าไปแต่งตัวนะคะแยกย้ายกันไปแต่งตัวแล้วก็ได้ขึ้นทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้ค่ะ พี่น้องไปติดตามค่ะ
เอามิวกัน
อันนี้ช่างพรกำลังทำอะไรคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
แม่ก็เอินจอดสาย
จอดสาย
นี่บัจีสาย
ทำอะไรคุณพ่อ
<laughs> ช่างฉันเรียกจอดสาย
จอดสาย
คุณพ่อทำอะไร
บัตรกลีบัตรกลี
คุณพ่อทำคุณแม่ถ่าย
ซักผ้าอยู่ใช่ไหมครับ
ครับโอ้ถูกต้องถั่วต้มเลยอาจารย์
สร้างในตำนานบ่เลยสร้างมั่งบ่ครับหรือสร้างหยังนี่
มั่งมั่งก็ได้อาจารย์มั่งถนัดนักแร่
สร้างมั่ง
แจ็คสำหรับเอ่อใส่ในงานเนียนบ่
ทำไรน่าจะทำไรทำสำหรับไรตัวนี้ ลองดูว่าฉะนั้นมันเข้าสเตอริโอ
อ๋อ
จะทำพอร์ตไวพอร์ตใส่
เช็คเช็ค
ลองทำไวพอร์ต
สารพัดช่างค่ะอเนกประสงค์ค่ะอเนกประสงค์ช่างพรอเนกประสงค์
อันนี้อาชีพหลักครับ
อาชีพหลัก
ฮอด
<laughs> อย่างอื่นรองใช่ไหม
อย่างอื่นลองอย่างอื่นลอง
แล้วก็มาหาครับ
เออเครื่องเสียงนี่อาชีพหลัก
บ่บ่าวบ่
มันอยู่ในสายเลือด
เลือด
เออเลือดเลือดเลือดโอ้ยตกภาษาไทย
พี่หมีตัวไหนวะเออห้องหมีตัวนี้อ่ะหมี
ไหน
ก็คือ
นี่บ่
ค่ะ
เอาพี่หมีเราบ่ได้มาเลย เขาจนขายเลยสัน อ้าวขายของจังมาแล้วของเราสาวเรานี้ท่านเอ้ยท่านเอามา
ไม่จันสามไม่ได้ขายทิมเลยแล้ว
โอ้แต่ว่าอย่างนี้ที่ไม่มองเสียบอยู่เลย
เบิ่งสสัญญาณสู่สาวหมวยบ่ได้วะ
ไอ้สิบห้าตัวไม่มองเสียบอยู่
<laughs> ไม่ครบทุกคนเลยก็ว่าได้นะที่ตอนนี้นะคะ
สื่อท่านกันสื่อท่านว่าผิดสื่อท่านก่อนหน่อย
เธอ เว้ย
เฮ็ดอันนี้ไว้ก็ได้
รอซ้อมกันนะคะ รอซ้อม รอซ้อม รอซ้อม
ท่านใหญ่ก่อนยันอยู่ของน้องเนาะก่อนน้อยอยู่ของใน
น้องโกกิเบอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแคทมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เขาก็มาหอดพี่น้อง
ของมาหอดจอดถึงนะคะ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นพักมันมานี่
เมียนไปกินข้าวปลายาย
ปาปาไปกินข้าวกันค่ะ
เราต้องไปกินข้าวกันนะคะเราจะไปดูครัวว่ามีอะไรกินนะ
ใช่แล้วนะคะ
เนี่ย ปุ่งปิ่งเลยยาย
ลงมาข้างล่างแล้วเด้อ มาทำมาลัยช่วยแคตมี่นะคะ
สวัสดีค่ะโอ้ยเขาก็ตื่นเนาะบ่ต้องถาม
เบิ่ง <laughs> หน้าสดสดกว่านี้ก็ปลาในกระชังแล้วค่ะ
อืมเมียน สดกว่านี้ก็อยู่ในโรงจ้า
มาเฮ็ดซอยนะคะเพิ่นว่ารูปนี่สองอาทิตย์เลยว่าซั่นแหม
อืม อืม
นะคะ เราต้องมาช่วยกันนะคะ
เฮ็ดต้องเฮ็ดใหม่
อันของของมีกะ เฮ็ดอันยามเลิกเลิกซ้อมแล้วก็ไปนั่งเฮ็ดทีละน้อยทีละน้อยจั่งซี้นะเฮ็ดไว้
อืม
อัน
ต้องขอยสาวตัวคนเดียวเดี๋ยวที่เจออยากมันเราเกิดน้อง ขอเฮ็ดเองขอยุ้มมุนอุยปุยเลยยังหมีมาทำช่วยนะคะ
เดี๋ยวจะทำช่วยแคทมี่นะคะ เบิ่งมันสิออกมาเป็นรูปแบบใดนะคะ
อืม
พี่น้องค่ะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะ
<laughs>
เสร็จแล้วนะคะทำให้แคทมี่ โอ้โห อลังมาก
อลังการนะคะรูปสวยๆรูปวงกลม
ให้เฮ็ดเองได้แบบนี้วะเนี่ย
บอ
<laughs>
เออแตกจานะโมกับหอดสนองพุ่นล่ะ อันพี่น้องอันในบ้านบอกว่า
แล้ว
แล้วกับขอยกระซื้อเนาะพี่น้องตอนแรกๆมันข่อยเฮ็ดบ้านใหม่ที่แรกเลยนั่น แล้วว่าเฮ็ดจังไดก็ได้สงสารแคทมี่อย่าให้มันได้แคทมี่เขาก็บอกว่าเฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันหอดสนนองว่าซั่นข้อยก็หอดสนนองอีแล้วว่าไปว่าเป็นอันเพิ่งเวิร์บเพิ่งเวิร์บอยู่พี่น้องเออเฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันหอดสนนองข้อยก็ซื้ออืมบัดรอบใหม่มาเพิ่นว่ามันยาวเกินไปว่าซั่นอืม นี่ล่ะเป็นวงกลมสวยๆก็จะใส่สายใส่โบแล้วเป็นพี่น้องถ้าเบิ่งนะคะ
อลังมากนะคะ
ขอบคุณพี่หมีด้วยนะคะ ถ้าทำเองทำไม่ได้นะคะ มุนอุยปุย อืม
เดี๋ยวสิติดโบติดสาย
บู
ของคอหายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่พวง
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยมาลัยแคทมี่ปังๆ
สาธุสาธุ
พี่มีทำสวยมากเลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พี่หมีมีความประณีต
น้องโกกิ
ละมุนนีนะคะ
ถ้วยๆเลย พวงใหญ่อลังมากนะคะ
นะคะ
ของน้องโกกิทำยัง
ทำแล้วค่ะเมื่อคืน
จะไปกินเขามันวะคะเนี่ย
แม่นค่ะหิวข้าว
หิวเขาแล้ว
เดี๋ยวถ้ากินก่อน
เพราะตอนนี้โอ้จะบ่ายสามแล้วนะคะ
ค่ะจะบ่ายสามแล้ว
สมลูกไปอาบน้ำ
แล้วก็จะไปกินข้าว
นั่งอยู่มืดได้ไหมคะนี่
<laughs> เออ
โอซาวา
ว่าอยู่
ไปสมลูกแล้วนะคะ
ซอยไม่จูนยกของแน่
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแม่แอน
รถยกมากบ่ได้
สวัสดีน้องหมีกรอบ สวัสดีน้องแน็ก สวัสดีน้องทิม
ค่ะ
สวัสดีน้องเนอร์ โอ้ยน้องเนอร์หนักมาลัย โอ้ยเนอร์หนักมาลัยมากเลย สวัสดีน้องน้ำตาลด้วยนะคะ <laughs> รอแต่งหน้าค่ะพี่น้อง ตอนนี้น้องโกกีกำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ จ้า ต้องรีบนะคะ ต้องรีบ ว่าสั่นอันสร้างเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็เอิ้นซ้อม เดี๋ยวสร้างเฮาก็จะไปอันซ้อมอันนี้กัน น้องก็สิบ่ว่างนะคะ
แล้ว
เพราะฉะนั้นน้องแน็กกับน้องทิมต้องบริหารเวลานะคะ เป็นช่างที่เก่งมาก
ต้องแต่งไว้แต่เว้นนะพี่น้อง
ใช่ แต่งไว้แล้วก็อันถ้าเพิ่นเอิ้นซ้อมก็ไปนะคะแล้วก็อันยามนั้นก็กลับมาแต่งหน้าให้น้องอีกนะคะ
หนักมาก พี่จะเป็นลม ใช่แต่ว่าตัดไม่ทัน ตัดไม่ทันต้องเช่าก่อนเพราะมี
น้องวินเนอร์แบกมาลัยมาพวงใหญ่มาก <laughs> ยัง
อยากแบกอีกครับ
<laughs> ที่ที่แบนเมื่อคืนเนี่ยมันไม่หายใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ยางแบนเพราะว่าที่อันรถไม่ปอมือนั่นไหม มันรั่วไหม
ซึมซื้อๆพี่
ซึมอ๋อ
ซึมไม่เฉยแต่ซึมแบบ หมดเลยไปไปเติมแวะไปเติมอยู่ปตทแล้วกลับบ้านได้
เออ หายไหมทีเนี้ย เออกลับไปไหนแล้วมันเรามันก็ซึมอีกมันบอ
ใช่ครับ น่าจะต้องซึมอีก
<laughs> รถไม่ปอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแต่งหน้าเหมือนกันนะคะ
อ้าว
สวัสดีแม่จูนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แดดสด
เรากำลังเริ่มเดินทางกันเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องคะ น้องเอ็มตัวโต
เรื่องเพื่อน
<laughs> น้องนนท์ก็มาแล้วนะคะ ก็เริ่มเดินทาง มากันแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มแจ้งตัวสวัสดีน้องนนท์ด้วยค่ะ แดดฮ้อนหลายพี่น้องข้างนอกว่ามันสิใหม่ อันอาจารย์นักดนตรีเพิ่นกะ กำลังเตรียมอยู่ สวัสดีน้องใหม่นะคะ น้องใหม่ประจำทีมชื่ออะไรนะคะ
ชื่อไหมค่ะ
ชื่อไม้อ๋ออันไม่ใช่น้องใหม่น้องไม้นะคะ <laughs> แต่เป็นน้องใหม่ประจำทีมงานนะคะ แดนเซอร์ของเรานะคะทีม costume โอ้ยวันนี้กับโชว์อีกแล้วพี่น้อง โชว์อลังการอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ดีแต่ว่ามี story เนาะไม่ได้คิดยาก <laughs> ก็คิดว่าคิดยากจะได้ story ว่าซั่น <laughs> คันมี story นะคะก็ นิดนึงนะคะเราเราก็ต้องซ้อม story กันนะคะ อย่าลืมนะคะ หิวเมื่อไหร่กินน้ำ อันนี้รู้สึกหิวแล้ว แต่ว่าอยากกินขนม ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็กินน้ำเปล่า
พอมีคนพอมีคนอ่าน
นี่เด็กห้อง
มันมีคนค่อยว่าเอาอะไรแบบไหน
นั่นอยู่ใต้ตู้เย็นแน่คนน่ะก็มี
อืม
นะ
โอ้
ดื่มน้ำแล้วก็แต่งหน้า
เธอสิไปของน้องอยู่ใส่
หิวเมื่อไหร่ก็กินน้ำหิวเมื่อไหร่ก็กินน้ำนะคะ เราจะไม่อ้วน เราจะผอมไปด้วยกันนะคะ
นี่ก็อยู่ในห้องนี่ล่ะของน้อง
ใช่ชุดหม้อห้อมน่ะขึ้นไปลอง
เดี๋ยวเราจะล้างหน้านะคะ เราก็จะแต่งหน้านะคะ เราแต่งมาแล้วเราก็จะล้างอีกนะคะ <laughs> แต่งมาแล้วเราก็ล้างแล้วก็เราก็จะแต่งใหม่แต่ก็ขึ้นหน้าสวยๆแล้วนะคะ
โอเคถ่ายก่อนสิลูก
ว่ามีคิวค่ะพี่น้อง คิ้วไม่ม
น้อีงผอมลงนะให้มันนะ
เช็ดหน้าก่อน เช็ดหน้าให้มันสะอาดก่อน
หวานมาก โอ้ยหวานน้อย
อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้นะคะรอบที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่หวานแล้วแหละเปรี้ยว
หลังจากวันที่หกนี่เฮากับสิพักไปอาทิตย์หนึ่งถึงดีคะวันที่ยี่สิบจังสิได้กลับมาพอกันอีกนะคะ
ฮะ
โอ้ยบ่สวยเดี๋ยวพี่น้องคิ้วล้วนๆหน้าสดมากนะคะ สดกว่านี้ก็ปลาในกระชังแล้วเด้อ
เอาเนี่ยมาพี่เธอเอาอย่างบอฉันสิตักมาให้ บอหมายถึงว่าถ้าจะเอาบอก็คือถ้ามีน่ะสิตักมาให้เลยแต่บ่รู้ว่ามีหยัง
โอเค เดี๋ยวจะเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ พี่น้องคะฝากมาให้กำลังใจนะคะ มากันเยอะๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะคะขอบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาอย่าลืมกดไลค์
เอาเนี่ยมากินข้าวกับมาใหม่อีหลี มันจนสั่น
กดแชร์ กด subscribe นะคะ หรือว่ากดติดตามให้น้ำในด้วยค่ะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเพจนะคะ
ป้าแม่แอนไปอยู่บ่ กินข้าว
เพจมิมี่แสงทองฟินแลนด์นะคะ หรือว่าเฟซบุ๊กนันทิดาดาวคะนองนะคะ พี่น้องคะฝากเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ คลิปนี้เอาไว้สนิทนะคะ คลิปหน้ามาพอกันไหมค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ
ก็จะขอรู้